สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานักศึกษาชั้นปีที่สามสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการทำปลาแดดเดียวนะคะ ขั้นตอนแรก อ่า ส่วนผสมนะคะจะมีปลานะคะ จะเป็นปลาที่เป็นตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นปลาที่แล่แล้วนะคะ ส่วนผสมจะมีซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ เรามาดูวิธีการแรกเลยนะคะ ขั้นตอนแรกจะเป็นขั้นตอนการล้างปลานะคะ ในการล้างปลาส่วนที่สำคัญก็คือจะต้องมีน้ำแข็งแล้วก็เกลือนะคะ เกลือใส่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งให้เย็นจัดค่ะ ค่ะในขั้นตอนการล้างนะคะ เราจะต้องล้างปลาให้สะอาดค่ะ ล้างคราบเลือดคราบไขมัน แล้วก็คราบต่างๆที่ติดอยู่ให้ออกหมดให้หมดนะคะ
ค่ะ ในกรณีที่ปลาเป็นตัวนะคะ แล้วก็จะมาตัดนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ท้องปลาค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการล้างนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการบั้นปลานะคะ ค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ก็จะทำให้เราล้างปลาได้ง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ล้างปลาเสร็จแล้วนะคะ พักปลาให้สะเด็ดน้ำนะคะ และนำปลามาชั่งน้ำหนักค่ะ เพื่อที่จะคำนวณว่าต้องใช้เกลือในการ หมักปลาเท่าไหร่นะคะ ปลาที่ชั่งได้นะคะ มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กรัมค่ะ เราจะใช้เกลือในการหมักนะคะ แปดสิบ กรัมค่ะ ใช้น้ำเปล่า ในการหมักหมักปลานะคะ ขั้นแรกคนเกลือให้ละลายก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยนำปลาลงไปหมัก หมัก หมักเป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ หลังจากหมักปลาในน้ำเกลือครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราจะนำปลามาหมักในน้ำซอส ซีอิ๊วขาวค่ะ ต่ออีก ยี่สิบ นาทีนะคะ ค่ะน้ำซอสเราใช้ปริมาณ เจ็ดสิบห้ากรัมนะคะ ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หมักทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะหลังจากหมักปลาครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะนำปลาขึ้นมา ตากค่ะ ตากในตะแกรงที่มีรูนะคะ ค่ะหลังจากที่ตากแดดครบแล้วนะคะ ปลาที่ได้ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ค่ะวันนี้พวกเราสามคนขอจบการสาธิตการทำปลาแดดเดียวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ